เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันของชาวราศีมีนรวมไปถึงอนาคตไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้บอกแล้วก็แนะนำนะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีต คือ 5 เหรียญ 7 ดาบ The Moon นะ Knight of Swords แล้วก็ต่อมาด้วย The Hangman มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะ เปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะ การที่มันมีรายรับ อาจจะรายรับอาจจะไม่ balance กับรายจ่ายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะบางทีในช่วงสภาวะอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีน สิ่งที่ทำให้คุณเครียดมากที่สุดไม่ใช่เรื่องของความรักนะ แต่เป็นเรื่องของการเงิน หรือการบริหารจัดการเงินของชาวราศีมีนมากกว่า นะ อันนี้คือแบบ อันดับหนึ่งเลยนะคะนะแล้วบางคนนะแบบว่า ตอนที่มั่งมีมั่งคั่ง ตอนที่มีเงินมากมายนี่ชาวราศีมีนช่วยผู้คนนั่นนี่เยอะแยะมากมายคนรอบข้างคนรักอะไรก็แล้วแต่ แต่พอเวลาคุณหมดผลประโยชน์ หรือคุณแทบจะสิ้นเนื้อประดานตัวนี่คุณจะไม่มีใครที่แบบแทบที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณเลยนะ จริงไม่จริงนะ คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ได้นะ แล้วคนที่รักคุณคบคุณแค่เพื่อผลประโยชน์อะไรเงี้ยเขาก็จะหายออกไปจากชีวิตคุณเลย ถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตก็ตาม มันสามารถเตือนสติของชาวราศีมีนได้เป็นอย่างดีเลยนะ กับช่วงภาวะปัจจุบันของคุณนะ การที่จะรักใครคบใครอะไรต่อไปยังไงเนี่ยก็ควรที่จะดูให้ดีๆด้วยนะคะ นะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเงินชัดๆเลยนะ ต่อมาเป็นไพ่7ดาบนะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนอาจารย์รู้สึกว่าคุณเคยคบหาดูใจหรือพลาดไปคบหาดูใจกับคนที่แบบ ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ไม่ชัดเจนอะไรก็ตามไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้นะคะ บุคลิกลักษณะของเขานะต่อหน้าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล take care พูดจาดีหวานหูมีเสน่ห์มากๆแล้วทำให้ชาวราศีมีนรักหลงเขามากๆก็ได้นะจากพฤติกรรมการกระทำคำพูดคำจา แต่ว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามคือการกระทำลับหลัง นะคะลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลนะมาครบเซตเลยคนคนนี้และก็คบแล้วก็คุยอยู่กับคนหลายคนเลยด้วย นะคะคนคนนี้แหละเคยทำให้ชาวราศีมีนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจมาแล้วด้วย นะคะยังไงก็ตามมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะถือว่าเอามาเตือนเอามาเป็นบทเรียนให้กับชาวราศีมีนได้ก็ดีนะคะกับคนคนนี้อย่าได้พบอย่าได้เจอกันอีกนะไพ่ The Moon นะ ไพ่ใบนี้นะทำให้อาจารย์นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่มีความหมายแบบ ตรงไปตรงมาแล้วก็เหมาะกับชีวิตแล้วก็ไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตของชาวราศีมีนมากๆยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเองนะ จริงไม่จริงนะคะจริงๆภายในใจลึกๆของชาวราศีมีนในอดีตที่ผ่านมามีเรื่องเครียดเยอะอยู่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะในเรื่องความรักการเงินการทำงานสังคมนั่นนี่ ถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่เวลาออกสังคมเวลาสู่สายตาผู้คนคุณมักที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสพยายามที่จะบิ้วตัวเองให้มีความสุขต่อหน้าคนอื่นแต่ว่ามาอยู่กับตัวเองนั้นแทบที่จะร้องไห้กับตัวเองเลยนะมันเก็บกดกดดันเครียดถึงขนาดนั้นแล้วก็มีความสัมพันธ์บางคนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นคนในความลับบ้างแหละนะคะหรือเราเผลอไปเป็นคนในความลับของเขาหรือเป็นความลับ ที่แบบอาจจะเปิดเผยไม่ได้เป็นความลับที่ ไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความลับของความลับอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาก็คือไพ่ Knight of Swords นะ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกชาวราศีมีนว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของการเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้หรืออะไรกับชีวิตถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะแล้วชาวราศีมีนนั้นเป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะคะอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงสำหรับชาวราศีมีนนะคุณอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนิดนึงด้วยความที่คุณเป็นชาวธาตุน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคนมา ทำให้คุณเชื่อในบางสิ่งแล้วคุณก็พลอยตามเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้คุณหลงผิดหรือหลง ไปละเลงไปกับสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงระยะเวลาอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะเอาสิ่งนั้นมาเป็นสิ่งเตือนใจในปัจจุบัน ไม่ให้เกิดสิ่งนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยให้ชาวราศีมีนมีประสบการณ์ในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักความสัมพันธ์แบบเสียสละนะทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเสียสละนะในที่นี้นะหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีมีนหรือคู่รักของชาวราศีมีนก็ได้ที่เป็นฝ่ายเสียสละเสียสละในที่นี้คือไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะ ทำให้คุณเสียใจไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขากี่ครั้งแล้วเขาก็กลับไปทำเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาขอโอกาสอีกกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามที่จะให้โอกาสเขาหรือพยายามที่จะประคับประคองหรือพยายามที่จะมีความรักครั้งนี้เอาไว้อยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความรักแบบเสียสละเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเราต้องเสียสละทั้งความรู้สึกของเรานะทั้งที่เราก็เสียความรู้สึกนะคะทั้งที่เราก็เสียใจมากพออยู่แล้วแต่ว่าเราก็ยังให้โอกาสคนคนนี้คนคนเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ย และก็สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวด้วยกันเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าน่าจะมีเรื่องของการที่แบบ ต้องมีความรับผิดชอบอะไรสักอย่างร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องลูกหรือเปล่าหรือหนี้สินภายในครอบครัวอะไรเงี้ยมีเรื่องนี้ให้ต้องจัดการนะ หรือบางคนมีการคบหาดูใจกับคนที่ มีตำหนิเช่นเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะโอเคในอดีตของชาวราศีมีนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะราศีธาตุลมนะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีมีนค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกคือ Queen of Pentacles The Hierophant The Lover Queen of Wands และก็ต่อมาด้วย Knight of Cups ว้าวนะที่อาจารย์บอกว่าว้าวเนี่ยในปัจจุบันของชาวราศีมีนคือได้ไพ่ Major Arcana ทั้ง 5 ใบเลยไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก สำหรับไพ่ราชินีถือเหรียญนะผู้หญิงชาวราศีมีนอาจารย์บอกเลยคุณเป็นคนที่พยายามที่จะจัดแจงบริหารจัดการเงินให้ได้มากที่สุดนะคะไม่ ไม่อยากให้มันซ้ำรอยเดิมในอดีตที่ผ่านมาที่บางทีอาจจะไม่บริหารในเรื่องของการเงินการเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะเสียหลักในเรื่องของการเงินอยู่พอสมควรในช่วงอดีตแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ในปัจจุบันคุณได้เรียนรู้แล้วในอดีตเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะนะคะแต่เราได้เรียนรู้แล้วไพ่ใบนี้จึงบอกให้รู้ว่าผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็บริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นถ้าใครนะคะมาฟังอาจารย์แล้วนะคะขอให้เริ่มจัดการเงินนะคะบริหารการเงินให้ได้คุ้มค่าและก็ให้ยั่งยืนมากที่สุดนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยตัดออกไปก่อนในช่วงนี้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อาจารย์บอกเลย และในเรื่องของการที่ลงทุนส่วนมากชาวราศีมีนนะคะเล็งเห็นว่าการลงทุนในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินในช่วงนี้คุณจะสนใจเป็นพิเศษหรือบางคนอาจจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินในช่วงนี้คุณก็ทำกำไรได้ดีนะคะเหมาะกับคุณในช่วงนี้ด้วยนะในเรื่องของความรักนะผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นจะเป็นคนที่เห็นคุณค่า ของทุกสิ่งนะ ความรักอย่างเดียวในยุคสมัยนี้ชาวราศีมีนคิดว่ามันกินไม่ได้แล้วความรักแล้วก็การเงินควรไปพร้อมๆกัน นะคะไม่ใช่เลือกเขาเพราะว่าเขามีความรักให้ฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วนะแต่ชาวราศีมีนเลือกเขาเพราะว่าเขามีทั้งการเงินที่ดีนะคะแล้วก็ความรักที่ดีมอบให้กับคุณนะอันนี้คือสำคัญอยู่เหมือนกันนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมีน ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่ามีเพศหญิงหรือผู้หญิงนะคะที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะพอสมควรนะคะหรือมากกว่าผู้ชายชาวราศีมีนนะคะที่เขาสามารถ support คุณได้นะเขามีฐานะทางการเงินนะคะดีหรือเป็นการบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการหรืออะไรประมาณนี้เลยก็ได้เศรษฐีนีเลยก็ได้นะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรเงี้ย ก็ได้อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าคุณนะคะมีการฝากเงินหรือมีการ ให้แฟนหรือภรรยาเป็นคนจัดแจงเงินนะคะก็สามารถทำให้เงินนั้นงอกเงยได้เป็นอย่างดีแต่ต้องเป็นบุคลิกดังที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนะ ต่อมา เป็นไพ่ The Hierophant นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันอาจารย์อยากจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่มีเหตุผลในการใช้ชีวิตมีแบบแผนในการใช้ชีวิตจะไปซื้อของก็ต้องมี list บอกก็ต้องมี list เขียนไว้จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการวางแผนล่วงหน้าในการใช้ชีวิตและก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความรู้ความสามารถ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของชาวราศีมีนหรือคนรักของชาวราศีมีนก็ได้ที่มีบุคลิกดังที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนั่นเองนะคะหรือ หรือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะแล้วออกจะเป็นคนธรรมะธรรมโมหรืออะไรประมาณนี้นะ ด้วยเช่นเดียวกันต่อมาเป็นไพ่ The Lover นักรักตัวยงนะเป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นความรักเกี่ยวกับในเรื่องของรักโลภโกรธหลงนะคะเป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับ รักสามเศร้าก็ได้นะถ้าบอกว่ารักสามเศร้าก็ได้แต่มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับไพ่สามดาบอันนั้นชัดเจนเลยนะคะคือรักสามเศร้าแต่ว่าไพ่ The Lover จะเป็นนักรักตัวยงจะเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้ move on เก่งเลิกกันวันนี้พรุ่งนี้พร้อม move on อะไรอย่างเงี้ยนะโมเมนต์ประมาณนั้นแล้วก็บางทีถ้ามีคู่ของตัวเองอยู่แล้วตัวเองรู้สึกแบบโอ้ก็ไม่ กลัวเขาไม่มั่นคงกลัววันนึง เลิกกับเขาไปแล้วเรากลัวเราจะไม่เหลือใครสักคนหนึ่งจึงเกิดเป็นความรักแบบ รักเอาไว้เผื่อเลือกเอาไว้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อเลิกกันกับอีกคนนึงเราก็จะได้มีอีกคนนึง standby นะอันนี้นะคะอันนี้ก็ต้อง มันก็คล้ายๆกับรักสามเศร้าแหละแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นมีอิทธิพลกับความรักของคุณ นะคะจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะแต่ประเด็นนี้ไม่ใช่มีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซง Queen of Wands นะผู้หญิงชาวราศีมีนไพ่ใบนี้นะคือเสน่ห์ต้นๆของคุณหรือ พยายามรักษาเสน่ห์ข้อนี้ของคุณเอาไว้ให้ได้ดีๆนะคะคือการมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ของความเป็นจริงล่าเริงสดใส นะคะอยู่กับคุณแล้วมี energy หรือมีการ อะไรก็ตามอ่ะมันเหมือนมีความหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีมีนเลยก็ว่าได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่เข้าใจลูกน้องหรือลูกน้องสามารถเป็นคนที่มาปรึกษามาพูดคุยกับคุณได้นะไม่ใช่เป็นหัวหน้าแบบหน้าตึงๆแบบเคร่งเครียดตลอดเวลาไม่ friendly อะไรเงี้ยไม่ใช่ในประมาณนั้นแต่ว่าเป็นเจ้านายที่ friendly แล้วก็เข้าถึงง่ายแล้วก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์คนหนึ่งสดใสคนหนึ่งอันนี้รักษาเสน่ห์ข้อนี้ไว้นะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณจะชอบผู้หญิงหรือกำลังจะได้เจอหรือคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีบุคลิก ดังต่อไปนี้นะ หนึ่งเธอจะต้องเป็นคนที่ friendly สดใสร่าเริงสดใสเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งๆเลยนะคะลำดับต้นๆเลยนะแล้วเธอเป็นคนที่เก่งด้วยทำงานเก่งด้วยนะคะเป็นคน entertain คนเก่งด้วยนะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณได้นะอยากให้คุณเป็นคนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Cups สำหรับชาวราศีมีนคนใดในช่วงนี้นะคะยังคงโสดอยู่นั่นนี่เมื่อไหร่ความรักจะเข้ามาอาจารย์บอกเลยว่าไพ่ใบนี้คนคนนี้กำลังจะเข้ามาเยือนนะหรือกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณมาจีบมาทำความรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีอาจารย์บอกเลยถ้าคุณเดินทางนะคะเดินทางไปทำงานไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่มีการเดินทางเกิดขึ้นคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ถูกใจจากการเดินทางครั้งนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าคุณมัวอยู่กับที่อยู่กับบ้านจากบ้านแล้วก็ไปที่ทำงานจากที่ทำงานแล้วก็กลับบ้านอันนี้ก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้เจอกับความรักครั้งนี้นะเพราะว่าความรักครั้งนี้เกิดจากการเดินทางนะคะแล้วคุณก็จะได้เจอกับเขาเขาน่าจะเป็นคนมาจากต่างที่ต่างถิ่นนะต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยได้หมดเนาะ โอเคปัจจุบันของชาวราศีมีนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีพฤษภราศีเมถุนราศีธาตุไฟและราศีธาตุน้ำค่ะ ต่อมานะเป็นไพ่ใน อนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีมีนก็คือในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ โอเคสำหรับไพ่ ใบแรกคือ3เหรียญ The Devil หรือไพ่ปีศาจเนาะ8ดาบ นะ King ถือดาบแล้วก็ต่อมาด้วย The Emperor ว้าว โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีมีนนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าคนมีธุรกิจหรือคนมีกิจการของตัวเองอะไรส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานเป็นหลักๆใหญ่ๆใจของความเลยนะอันดับหนึ่งเลยก็คือโฟกัสในเรื่องของการทำงานโฟกัสในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิตของตัวเองนะเรื่องอื่นค่อยลองลงมาในเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณอยากเห็นตัวเองมีความมั่นคงมีการเงินที่มั่นคงก่อนนะแล้วก็ชอบการทำงานแบบเป็นทีมด้วยนะในช่วงนี้และถ้าคุณทำงานเป็นทีมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าฉายเดี่ยว อันนี้เป็นคำแนะนำจากอาจารย์ก็แล้วกันนะคะถ้าความรักอาจารย์บอกเลยถ้าคนโสดนะอยากจะแบบว่ามีใครสักคนนึงเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนมากความรักเกิดจากการใกล้ชิดกัน ทำงานด้วยกันเพื่อนสนิทกันเพื่อนร่วมก๊วนเดียวกันเพื่อนร่วมกลุ่มเดียวกันเพื่อนร่วมบริษัทเพื่อนร่วม โรงเรียนหรืออะไรประมาณนี้เกิดจากการใกล้ชิดสนิทสนมกันนะกลายไปเป็นความรักได้ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil นะเป็นไพ่ประจำราศีมังกรชาวราศีมีนนะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคือไพ่ใบนี้คือความหลงลุ่มหลงในกามารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณนี้นะคะบางทีเจอกันปุ๊บ spark รักกันปั๊บนะเหมือนความรักไฟสุมทรวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นความรักแบบไม่ยั่งยืนอาจารย์บอกอย่างนั้นนะคะเป็นความรักที่ถ้าเป็นคู่กันก็น่าจะเป็นคู่กรรมนะไม่ใช่คู่แท้ไม่ใช่คู่บุพเพสันนิวาสอะไรแต่เป็นคู่กรรมคุณสองคนได้มาเจอกันเนื่องจากมีแรงกรรมที่เคยทำร่วมกันมา อันนี้อาจารย์ขอแบบอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็แล้วกันนะไม่มีใครหนีแรงกรรมพ้นนะถ้าเราเคยทำกรรมร่วมกันวันหนึ่งเราก็จะต้องได้มาเจอกันนะพอชดใช้ร่วมกันหมดแล้วก็แยกย้ายกันไปอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ต้องระวังไว้เลยนะถ้าเกิดมีความรักรักกับใครแล้วทีนี้เรารักแบบหัวปักหัวปั๊มไม่ลืมหูลืมตาบางทีมองข้ามข้อเสียของเขาไปอันนี้ต้องระวังไว้เลยนะมีโอกาสว่าจะเป็นคู่กรรมก็ได้นะคะแล้วไพ่ใบนี้มันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่นะ เขาอาจจะเคยแบบเจ้าชู้มาก่อนหรือยังเจ้าชู้อยู่คนคนนี้ทั้งดื่มทั้งเที่ยวโอ้โห ตัวยงเลยนะคะสโนว่าคะสโนวี่เลยก็ได้นะอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่8ดาบ อาจารย์อยากจะเตือนนะสำหรับไพ่ใบนี้ของชาวราศีมีนเลยก็แล้วกันนะส่วนมากจะเป็นไพ่เตือนนะไพ่ใบนี้การที่คุณทำอะไรก็ตามอย่ากดดันตัวเองจนเกินไปในช่วงนี้ชาวราศีมีนมักจะกดดันแล้วก็เก็บกด มากเกินไปไม่ว่าจะในเรื่องของความรักหรือการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ อะไรก็ตามที่ชาวราศีมีนนั้นโอ้ฉันไม่อยากทำสิ่งนี้เลยแต่ว่าฉันจำใจจำยอมที่จะทำสิ่งนี้เพื่อคนที่ฉันรัก อันนี้ก็เป็นการแบบบังคับจิตใจตัวเองกดดันตัวเองในระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้คือแบบเข้าใจง่ายๆแบบเบสิกเลยนะในเรื่องของบางทีคุณอาจจะไปเอ็นดูเขาแล้วก็เอ็นเราอาจจะขาดเองอันนี้ก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะนะอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะถ้าคุณไม่ทำรัดกุมหรือมีอะไรสักอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาขึ้นลงขึ้นศาลได้เลยนะในกรณีนี้ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ขอให้ดูดีๆนะคะต่อมาเป็นไพ่ King of Swords ผู้หญิงชาวราศีมีนไพ่ใบนี้นะมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสนะคะ คือบุคลิกง่ายๆของเขาคือไม่ใช่ผู้ชายโรแมนติกอ่ะไม่ใช่ผู้ชายพูดจาปากหวานนั่นนี่แต่ผู้ชายที่ตรงๆทื่อๆนี่แหละนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ชอบปฏิบัติมากกว่าพูดนะจะไปหวังคำหวานว่าฉันรักคุณผมรักคุณนะอะไรอย่างเงี้ย คำหวานแบบนี้ค่อนข้างที่จะออกจากปากเขายากแต่ให้ดูที่การกระทำของเขานะคะนะแล้วเขาเป็นคนที่แบบบางทีอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบ แข็งๆทื่อๆไม่มีความอบอุ่นไม่มีความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแบบ นะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีความโรแมนติกนิดนึงผู้หญิงก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาเป็นผู้ชายชาวราศีมีนนะใบนี้อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าตัวผู้ชายชาวราศีมีนเองช่วงนี้มีเรื่องให้ตัดสินใจค่อนข้างเยอะเลยนะทำให้บางทีคุณมีเรื่องเครียดเรื่องซีเรียสบางทีก็อาจจะ จริงจังนะคะกับชีวิตไปบ้างทั้งในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของความรักบางทีก็ควรปล่อยให้มันรีแลกซ์บ้างยืดหยุ่นบ้างในเรื่องของความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็อาจจะไปควบคุมบางทีก็อาจจะไปตัดสินใจแทนแฟนหรือคนรักจนเกินไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ดีนะคะนะก็ปล่อยสบายๆยืดหยุ่นบ้างอันนี้คือคำเตือนจากอาจารย์นะความรักความสัมพันธ์เนาะต่อมาเป็นไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะ จริงๆแล้วผู้หญิงชาวราศีมีนไพ่ใบนี้คือไพ่แบบ70% ได้นะที่กำลังคบหาหรือเคยคบหาดูใจกับผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรม70% นะไม่ใช่ 100% นะฟังให้ดีๆนะคะแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณด้วยนะณโอกาสนี้และเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นชาติเดียวกันกับคุณแต่เขามีหน้าที่การงานที่น่าเกรงขามยกตัวอย่างเช่น ทหารบ้างแหละตำรวจบ้างแหละนักการเมืองนะคะหรืออะไรเงี้ยผู้มีอำนาจการตัดสินใจนะคะในหน้าที่การงานของเขาเป็นต้นนะโอเคต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมีนนะถ้าคุณจะมีความรักนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ชายชาวราศีมีนจะรู้สึกว่าอยากเห็นตัวเองนั้นยังมี power อยู่ นะคะรู้สึกว่าถ้าได้เป็นช้างเท้าหน้าถ้าได้เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือมีอำนาจในการคิดการตัดสินใจบางทีก็อยากจะตัดสินใจแทนแฟนหรือคนรักด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีมันก็รู้สึกว่า มันเป็นการ มี power จนเกินไปนะคะบางทีก็ควรที่จะมีความยืดหยุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างให้เขาได้ตัดสินใจเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะนะในเรื่องของความน่าเกรงขามเนี่ยก็มีอยู่แล้วในตัวของผู้ชายชาวราศีมีน โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนพฤศจิกานะคะของชาวราศีมีนนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีมังกรราศีเมษและราศีธาตุลมนะ ต่อมาสรุปไพ่นะมีไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้บอกนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะ The Temperance 9 เหรียญและก็ต่อมาด้วย Knight of Wands นะสำหรับไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้สำหรับคนที่มีความรักแบบโลกสองใบนะย้ำนะสำหรับคนที่มีโลกสองใบไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้นะคือมันมาถึงทางที่จะต้องเลือกแล้วว่าจะจริงจังหรือจะคบกับใครในช่วงนี้ จึงทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะกังวลและก็สับสนนะคะว่าตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกคนที่เราไม่ได้เลือกเขาอาจจะเป็นคนที่ดีก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะกลัวกลัวไปหมดกังวลนะ แต่ถ้าใครโสดแล้วก็ ไม่ได้มีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ก็ได้นะและมีเกณฑ์ว่าชาวราศีมีนนะคะ มีโอกาสที่จะย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยในช่วงนี้มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่9เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่า คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งเพราะว่าคุณได้เรียนรู้และว่าในอดีตฉันใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายจัดการเงินไม่ดีพอนั่นนี่จนมาถึงอนาคตหรือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณสามารถที่จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าฉันควรที่จะจัดการบริหารการเงินยังไงทำให้เงินมันงอกเงยตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีทำให้คุณรู้สึกว่ามีความมั่งคั่งมั่นคง อีกระดับหนึ่งของชีวิตอาจารย์ก็ดีใจด้วยสำหรับใครที่ฟังคำเตือนอาจารย์ไปก่อนในเรื่องของอนาคต นะคะในอดีตนะคะ ที่ผ่านมาของชาวราศีมีนแล้วก็เอามาคอมแพร์นะคะหรือว่าเอามาเปรียบเทียบกับในอนาคตตอนนี้ของคุณคุณรู้สึกแบบมันแตกต่างกันนะจากในอดีตอันนี้อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะนะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Wands ชาวราศีมีนนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะไพ่ใบนี้ก็ตรงไปตรงมามีการเดินทางค่อนข้างเยอะในเรื่องของการทำงานเลยแหละนะคะไม่ค่อยได้อยู่กับที่เลยนะคะช่วงนี้สัญจรไปนั่นไปนี่ไปสัมมนาไปออกพื้นที่ลงพื้นที่นั่นนี่อะไรประมาณนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหรือครอบครัวเท่าใดนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าคุณมีเวลาว่างมีเวลาปุ๊บคุณก็จะเบิ่งรถหรือว่าพยายามที่จะสรรหาเวลาให้กับครอบครัวหรือคนที่คุณรักเป็นอย่างดีนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเนาะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ